สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
น้องกิมจูวันนี้จะมาอ่านสระอะไรคะ
สระเปีย
สระเอียพูดใหม่สิลูก
สระเอีย
สระเอียครับ
สระเอียครับ
อ้าวอ่านเลยครับ
สระเอียเอียปอเอียเปีย รอเอียเลียสอเอียเสียกอเอียเกียขอเอียเขีย คอเอียเคีย จอเอียเกีย สอเอียเสียดอเอียเดีย ตอเอียเตีย นอเอียเนีย บอไม่ใช่ปอเอียเปียงอ
งอ
มอเอีย
ดังๆลูกงอเอียเงีย
งอเอียเงีย รอเอียเลียรอเอียเลียสอเอียเสีย อเอียเอีย หอเอียเหีย
ฮอลูกฮอนกฮูกฮอ
ฮอเอียเฮีย
อ้าวใครพาน้องกิมจูอ่านคะ
ป้าครับ
ป้าครับป้าพาอ่านกี่รอบครับ
5 รอบครับ
อุ้ยทำไมเก่งจังเลยเอามาแปะมือคุณครูหน่อยสุดยอดเลยขอบคุณครับก่อนลูก